สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะ ขนมไทยเอาหน่วยบนมาฝากค่ะ หน่วยบนนี้ที่เขาจะชอบจับคู่กันนะคะ จับคู่กันมานะคะ ไม่รู้จะซูมเห็นไหมเอาปากกาผิดสีอีกแล้วค่ะ นะคะเนี่ยค่ะงวดนี้ก็จะมา2 4 5 6คือเราวินกันแล้วเราชนกันแล้วว่าตัวไหนมันชนกันแสดงว่าต้องเอามา ต้องเอาเป็นหน่วยบนนะคะเนี่ยค่ะแต่ชนกันแล้วก็ตัวใดตัวหนึ่งเวลามันเราเลือกอะค่ะ เราได้เลขเด่นเลขดีมาเอาบนมันเข้าหน่วยบนมันมีตัว2 4 5 6หรือเปล่า16กรกฎาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเราเอา2สูตรมาชนกันค่ะถ้าตัวไหนชนก็จับมาไว้เป็นหลักหน่วยบนเด้อ เดี๋ยวจะเอาหลักหน่วยบนที่ชอบจับคู่กันมาเองเนี่ยอย่างเช่น4 2 4 2เนี่ยฝั่งซ้ายนะคะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาน่าจะเป็นฝั่งซ้ายค่ะ3 1ก็มานะมันไม่จำเป็นต้องออก